สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงบันทิตามเด่นนะคะ และวันนี้คะเป็นวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ซึ่งเป็นวันพ่อนั่นเองค่ะ ทางโรงเรียนนะคะได้จัดงานขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ จัดในค่ายนกน้อยนั่นเองนะคะ ทางน้องอนุบาลนะคะ เพื่อให้คุณพ่อนะคะ ได้เปิดประสบการณ์ของน้องอนุบาลนั่นเองค่ะ
แม่ชื่ออะไรวันนี้ก็
แล้วคะ
ชื่อแม่เล็กค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องซัมพอค่ะกิจกรรมนี้เป็นโครงการของโรงเรียนนะคะกิจกรรมนกน้อยหรรษานะคะ จัดเพื่อเทิดพระเกียรตินะคะ เป็นกิจกรรมเพื่อในหลวงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือกิจกรรมเพื่อคุณพ่อของน้องๆนะคะ ในวันนี้แล้วก็เด็กๆ แล้วก็คุณพ่อผู้ปกครองคุณแม่ด้วยนะคะ มาร่วมกิจกรรมกัน สร้างความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างครอบครัวนะคะ เรื่องของพัฒนาการของเด็กด้วยนะคะ ทางด้านร่างกายทั้งสี่ด้านเลยนะคะ กายอารมณ์สังคมสติปัญญาได้หมดเลย แล้วก็เด็กๆก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ ที่สำคัญกับคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาฐานแรกนะคะ ชื่อฐานว่านกน้อยหาสมบัตินั่นเองค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะก็คือฐานไต่เชือกนี่เองค่ะ ไต่เชือกนะคะ เพื่อจะไปลอดอุโมงค์ต่อนั่นเองนะคะหน่อยนะคะน้องมีความรู้สึกไงคะกับการไต่เชือกเนี่ยค่ะ สนุกใช่ไหมคะอ๋อสนุกมากเลยค่ะค่ะ
สนุก สนุก
อ๋อสนุกเหรอคะ
สนุก
มากไหมคะ
มาก
อ๋อค่ะ <laughs> น้องคะแล้ววันพ่อนะคะ น้องอยากบอกอะไรกับพ่อคะค่ะ
รักพ่อค่ะ
รักพ่อรักมากไหมคะ
มากมากเลยค่ะ
ค่ะ นั่นเองค่ะคือฐานลอดอุโมงค์นั่นเองค่ะ ข้างในนะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อาจจะมีจิ้งจกตุ๊กแกหรือตะขาบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวรอให้น้องๆนะคะ ลอดออกมาแล้วก็มาถามน้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าในนั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะน้องขาข้างในนั้นมีอะไรหรือเปล่าคะ
<laughs> เสือค่ะ
เสือคะแล้วน้องคนนี้คะเห็นอะไรคะ
สิงโตค่ะ
สิงโตมีความรู้สึกไงคะกับการได้ลอดอุโมงค์นี้ค่ะ
ค่ะค่ะ กลัว
ตื่นเต้นไหมคะกับการลอดอุโมงค์ในนี้ ไม่ตื่นเต้นเลยแล้วกลัวไหมคะ กลัวมากเลยค่ะถามทุกคนก็กลัวทุกคนเลยนะคะ นี่คือฐานที่มาจากฐานลอดอุโมงค์นะคะ พอลอดอุโมงค์เสร็จนะคะ ก็จะมาหาบัตรคำตรงนี้นะคะ เป็นคำภาษาอังกฤษค่ะ หาบัตรคำครบแล้วนะคะ ก็จะมาเรียงเป็นคำนะคะ แล้วก็พูดเป็นคำเลยนะคะ พูดได้ครบแล้วก็ถูกต้องนะคะ ก็จะได้โบเป็นของตอบแทนนั่นเองค่ะ
ดูบีดู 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 For example, for instance e
น้องขาน้องหาอะไรอยู่เหรอคะเมื่อกี้
ตามด้วย clause หรือ noun
ยังไม่ได้หาสักอย่างเลยค่ะ
i
หาเป็ดค่ะ
ตามด้วย noun
สนุกค่ะ
มากเลยเหรอคะ
Illustrate นั้นตามด้วย clause นะเธอ To illustrate ต้องตามด้วย clause เสมอ
แล้วเมื่อกี้น้องได้หาคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าอะไรคะ
คำว่าผึ้งค่ะ
ผึ้งเหรอคะภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ
ปี
ค่ะ
There's only one who can win my heart, namely Mister Doobie-Doo. There's many reasons why I love him, Mister Doobie-Doo. To illustrate, he never makes me cry. To illustrate, he always makes me smile.
สีฟ้านะคะสี สีแดงนะคะสี และสุดท้ายสี
ไปเบรกนะคะ พักทานของว่างก่อน เดี๋ยวเด็กๆจะไปทานของว่างที่ในห้องนะคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรามีของว่างเตรียมไว้ให้ตรงศาลานะคะ
ตอนนี้นะคะได้มาอยู่ฐานที่สามนะคะชื่อฐานว่าพ่อลูกเฮฮานั่นเองค่ะฐานนี้นะคะน้องๆคะต้องเริ่มจากการกินกล้วยก่อนนั่นเองนะคะน้องก็ไม่ได้กินนะคะน้องก็ต้องป้อนพ่อนะคะป้อนกล้วยให้พ่อค่ะเสร็จแล้วนะคะต้องพาพ่อค่ะไปล้างหน้านั่นเองนะคะล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะก็เป่าแป้งค่ะเป่าแป้งเพื่อหาบัตรคำนะคะว่าคำนั้นนะคะเป็นอะไรค่ะแล้วก็พอรู้แล้วนะคะว่าเป็นคำว่าอะไรค่ะก็พาพ่อนะคะมาแต่งหน้าให้เป็นสัตว์ในคำคำนั้นเองค่ะอย่างเช่นแบบพ่อแต่งหน้าที่ค่ะเสือค่ะหรือว่าเป็นเพนกวินก็มีนะคะค่ะแล้วพอแต่งหน้าเสร็จนะคะก็ให้พ่อนะคะเดินแล้วก็ด้วยถุงกระสอบนั่นเองค่ะแล้วก็พอเดินด้วยถุงกระสอบเสร็จนะคะไปถึงจุดหมายนะคะก็ถ่ายรูปด้วยกรอบภาพนะคะเสร็จแล้วก็เป็นเสร็จสิ้นฐานที่สามนั่นเองค่ะ
ตั้งแต่วันที่ฉันเจอเธอ ก็รักเธอจนปัจจุบันนี้ คิดถึงเธอห่วงใยทุกนาที ไม่เคยมีจิตใจจะห่างกัน ทุกๆคืนใจเธอมีเพียงฉัน ทุกๆวันจะมีแต่เธอคนนี้ รักให้เธอทั้งหมด ฉันรักเธอที่สุด After absolute entire together complete comprehensive
อ่านว่าเป็นอะไรลูก
อะไรอ่ะ
downright definite
เป็นเสือ
ฉันรักเธอที่สุด
แต่งหน้าฟ้าเป็นเสือลูก
total overall ตั้งแต่วันที่ฉันบอกเธอ ว่ารักเธอมากมายขนาดไหน ไม่ลดลงเพิ่มเติมด้วยซ้ำไป ถึงยังไงจะมีแค่เพียงเธอ ทุกวันคืนมีเธอและมีฉัน ทุกคืนวันไม่เคยจะน้อยลงสักที รักให้เธอทั้งหมด
น้องค่ะน้องกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ฉันรักเธอที่สุด
ล่าเสือ
Utter absolute entire
วาดเสือคะวาดหน้าให้คุณพ่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
together
แล้วคุณพ่อมีความรู้สึกไงคะที่โดนน้องวาดภาพหน้า
complete comprehensive downright definite
ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นเสือหรือเปล่านะครับ
ฉันรักเธอที่สุด
ค่ะ
total overall
ต้องรอดูต่อไปเนาะค่ะ
ดีค่ะตลกค่ะ
ตลกตัวเองแล้วตลกหน้าพ่อคะ
ปีนเชือกค่ะ ได้เล่นเกมป้อนกล้วยให้พ่อ
คะ
รู้รู้รู้สึกดีครับดีมากๆครับ
กัน
ก็สนุกดีครับ รู้สึกว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกับลูกก็ได้โอกาสใกล้ชิดลูกแต่ว่าโจทย์ก็คือมาให้แต่งเป็นม้าลาย แต่รู้สึกสีที่ได้นี่เป็นสีแดงสีอะไรไม่น่าจะใช่ม้าลายเท่าไหร่
ค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ สร้างสรรค์นะคะว่าได้รับ
ค่ะแล้ว
ความความสัมพันธ์กับครอบครัวเนาะเด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะและนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดในค่ายวันนี้นะคะน้องคะก็ได้เปิดประสบการณ์นะคะแล้วก็ได้รับความสนุกสนานนะคะจากผู้ปกครองแล้วก็ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นค่ะเด็กหญิงบันทิตาบุญยเดชค่ะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ